ระบบ POS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งาน Top Menu Bar Analysis หรือวิเคราะห์ Analysis จะมีทั้งหมด 10 เมนูด้วยกัน เมนูแรก วิเคราะห์ภาพรวม วิเคราะห์ภาพรวม จะเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของยอดขายและยอดซื้อทั้งหมด จะมีกำไร รายการ SKU จำนวนชิ้นที่ขายโดยคร่าวๆ ส่วนต่อมา วิเคราะห์สินค้าตามตัวเลือก วิเคราะห์สินค้าตามตัวเลือก จะเป็นการดูรายการสินค้าตามตัวเลือก เช่น ต้องการดูสินค้าจากประเภทสินค้านี้ หรือต้องการดูจากยี่ห้อนี้ ซัพพลายเออร์คนนี้ และชั้นวางตรงนี้ ส่วนต่อมาวิเคราะห์เปรียบเทียบสาขา วิเคราะห์เปรียบเทียบสาขาจะเป็นการเปรียบเทียบสาขา อาจจะใช้ในการเปรียบเทียบสาขาว่าสาขาไหนขายดีกว่ากัน สินค้าตัวไหนขายดีกว่าสาขาไหน จะมีการขึ้นสาขาตรงนี้ และสินค้าอยู่ตรงนี้ ต่อไปวิเคราะห์คลังสินค้า วิเคราะห์คลังสินค้าก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่าสินค้าในสต็อกมีเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ มูลค่ารวมของสินค้านี้มีเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ กำไรเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ วิเคราะห์เปรียบเทียบซื้อขาย จะเป็นการเปรียบเทียบยอดซื้อและยอดขาย ส่วนต่อมาลูกหนี้ วิเคราะห์ลูกหนี้ จะเป็นการวิเคราะห์ลูกหนี้ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นการรวมจากพนักงานหรือรวมจากลูกค้า ว่าลูกหนี้คนนี้มียอดค้างชำระเท่าไหร่ จำนวนกี่บิล ยอดรวมขายเท่าไหร่ ส่วนต่อมาขายตามพนักงาน จะเป็นการวิเคราะห์การขายตามพนักงาน ว่าสาขานี้พนักงานคนนี้ขายได้เท่าไหร่ และอาจจะเป็นอีกสาขาหนึ่งพนักงานคนนี้ขายได้เท่าไหร่ และสามารถคลิกดูบิลขายได้ว่าพนักงานคนนี้ขายไปกี่บิล กำไรที่ขายไปเป็นกี่บาท ส่วนต่อมาคุณภาพพนักงานจะมีทั้งหมด 2 แท็บด้วยกัน แท็บแรกจะเป็นการวิเคราะห์คุณภาพพนักงานขาย แท็บที่ 2 จะเป็นรายละเอียดการขายตามเวลาที่ระบุ วิเคราะห์คุณภาพพนักงานก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่าพนักงานคนนี้ขายที่จังหวัดอะไรบ้าง ลูกค้าที่ขายให้จังหวัดนั้นมีใครบ้าง แล้วสินค้าที่ขายในจังหวัดนั้นมีอะไรบ้าง ส่วนต่อมารายละเอียดการขาย การขายตามเวลาที่ระบุก็จะเป็นเหมือนการสรุปยอดขายในแต่ละวัน สามารถเลือกเป็นรายวัน รายเดือน หรือรายปีได้ว่าปีนี้ เดือนนี้ วันนี้พนักงานขายได้เท่าไหร่ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบยอดซื้อขาย แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบยอดพนักงานว่าพนักงานคนนี้ขายได้กี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ส่วนต่อมาเปรียบเทียบพนักงาน ก็จะมีการเปรียบเทียบพนักงานว่าพนักงานคนนี้ขายสินค้าอะไรไปบ้าง ขายได้เท่าไหร่ ถ้ากดเช็คก็จะมีการเปรียบเทียบเป็นแบบยอดขายขึ้นมา เช่นพนักงานคนนี้มียอดขายอยู่ที่ 71,000 พนักงานคนนี้มียอดขายอยู่ที่ 8,492 บาท ส่วนต่อมาดูรายงานจุดสั่งซื้อ ก็จะเป็นการดูรายงานจุดสั่งซื้อ หากมีสินค้าอยู่ สินค้าก็จะแบ่งตามสีประเภทด้านล่าง ว่ามีสินค้าที่เกินสต็อกเตือนมากที่สุด สีแดงเหลืองเป็นสินค้าที่มีสต็อกต่ำกว่าจุดสั่งซื้อและเตือนต่ำสุด สีเหลืองเป็นสินค้าที่มีสต็อกต่ำกว่าจุดสั่งซื้อ สีแดงคือสินค้าที่มีสต็อกต่ำกว่าเตือนต่ำสุด สีเขียวคือสินค้าที่มีความปลอดภัย สำหรับคลิปวิดีโอการใช้ Top Menu Bar Analysis ก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ